ผู้การแต้มคิดว่าคำตอบของกฤษฎีกาจะไปเข้าทางให้บิ๊กโจ๊กเอาไปเป็นข้อต่อสู้ในระหว่างที่ไปร้องต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมไหม
ไม่หรอกครับเพราะว่าเขาร้องทุกข์ไปแล้ว คือจริงๆแล้วพี่ก็จะมาพอคำสั่ง ให้ออกจากราชการเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้ร้องกับคณะพิทักษ์คุณธรรมแล้วนะ นี่ถือว่ากระบวนการมันดำเนินการไปแล้วนะ รอผลนั้นเองนะ ผมถึงบอกต้องแยกกัน บิ๊กโจ๊กก็แสดงว่าบิ๊กโจ๊กนี่ยอมรับคำสั่ง ในการที่ให้ออกแล้วนะเพียงแต่ไปร้องขอความเป็นธรรมแต่คณะกรรมการชุดนี้ เขาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคณะพิทักษ์คุณธรรมยก บิ๊กโจ๊กกลับมาทันทีไม่มีกระทำความผิด ต้องไปดูกฎหมายเลยเขียนเลยกลับมาในฐานะ
ตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเดิม ระดับเดียวกันเดิม
บิ๊กต่ายก็ต้องคืนตำแหน่งให้บิ๊กโจ๊ก
คืนเขาเนี่ยผมถึงพูดว่าต้องไปดูตัวนี้อันที่สองถ้าคณะกรรมพิทักษ์คุณธรรมเห็นว่ากระทำความผิด บิ๊กโจ๊กก็ไปร้องต่อ
ศาลปกครอง
ศาลปกครองสูงสุดเพราะนี่ถือว่าศาลปกครองชั้นต้นนี่คือกระบวนการที่บิ๊กโจ๊กจะต้องทำ
สูงสุด
บิ๊กโจ๊กต้องทำ
เข้าใจแต่หมายถึงว่า
ส่วน บิ๊กต่ายเนี่ยทำในฐานะ เป็นผู้บัญชาตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตามกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยห้าและหนึ่งร้อยแปดที่มีอำนาจเมื่อเห็นผู้กระทำความผิดเอายกตัวอย่างนี้ก่อน ถ้าตำรวจกระทำความผิด อาญา
ครับ
และเป็นความผิดร้ายแรง เขาให้ทำอะไรตั้งกรรมการสอบสวนและการตั้งกรรมการสอบสวนให้ออกไปก่อนนะไม่เคยพูดถึงว่าต้องไปมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบนะ
มีคณะกรรมการสอบสวนแนะนำอะไรแบบนี้
ออกมา ถูกต้องแนะนำไปได้เลยไปดูที่ว่าตำรวจออกมาร้อยกว่าคนเนี่ยทำแบบตัวนี้บ้างไหม ไม่มี ไม่มีใช้อำนาจของผู้บัญชาอย่างเดียว
เอาเป็นว่าผู้การแต้มไม่ได้คิดว่าคำตอบของกฤษฎีกาจะไปเข้าทางให้บิ๊กโจ๊กไปต่อสู้เพราะว่ากพคตรคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ทำงานของเขาไป
ไม่มีไม่มีครับ เขาก็ต้องยึดระบบยึดกฎหมายตัวนี้
ไม่แต่แต่ว่า โอเคอาจเขาอาจจะไม่ได้ลิงก์กันก็ได้นะแต่พอกฤษฎีกาคณะที่สองอาจารย์วิษณุไงมันก็อาจจะคล้ายๆว่าเพิ่มน้ำหนักเอ๊ะแล้วกพคตรก็อาจจะมีความเห็นไปในทางเดียวกันกับกฤษฎีกาหรือเปล่าอาจจะทำให้คนที่ลงคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการต้องเดือดร้อนหรือเปล่า
ครับ อันเนี้ยนะถ้าหลักจริงๆนะกิจการเนี่ยไม่ควรตอบข้อเสนอแนะอันนี้ เพราะเขาไม่ได้ถาม แต่
เขาถามแค่เรื่องโปรดเกล้า
ไม่ใช่ไม่เรื่องโปรดเกล้าเขาถามเรื่องแค่นี้แล้วคุณดูคดีวิชิตชั้นบานเนี่ยทำไมคุณไม่ตอบเกินนี้
แค่นั้น อ่า
ทำไมไม่ตอบเกินนี้
ที่กรณีคุณพิชิตเนี่ยตอบเท่าที่ถามไอ้คุณสมบัติข้ออื่นไม่ตอบ
แล้วคุณรู้ไหมว่าสำนักกฤษฎีกาเนี่ยมีมีคำสั่งไว้เลยนะ
เออ
ถ้าเกิดเป็นเรื่องกฎหมายเนี่ย ให้ความคิดเห็นแต่ถ้าเป็นเรื่องความคิดเห็นในเรื่องเกี่ยวกับ ดุลพินิจ กฤษฎีกาเคยเขียนไว้นะ ไม่ไม่ให้ ไม่ให้ความเห็นนะ
อืม
ไม่ให้ความเห็นนะ
ตอบเฉพาะข้อกฎหมายเท่านั้น
ถูกต้อง
อันนี้ผู้การกำลังมองว่า
และทำไมเดิมทำไมใช้แล้วทำไมมาใช้ไอ้อันนี้อันเดียว
กฤษฎีกาตอบเกินคำถามแล้วตอนนี้
เออทำไมมาหยิบยกอันนี้ล่ะ
โอเค โอเคผู้การสุพิสารคิดว่าคำตอบของกฤษฎีกามีผลต่อการสู้ของบิ๊กโจ๊กไหม
ผมว่าอย่างนี้ครับมีครับมีการสู้แน่นอนเพราะว่ากฤษฎีกาเนี่ยใช้อำนาจของกฤษฎีกานะถ้าไปอ่านอำนาจกฤษฎีกานะครับในการวินิจฉัยเนี่ย เขาไม่ได้ใช่แค่อ่านตัวหนังสือที่ส่งไปที่ปรากฏบนโต๊ะเท่านั้นเองเขามีอำนาจที่จะ แสวงหาข้อเท็จจริงที่เขาเรียกสองหน่วยงานมามาซักถามเนี่ยเพื่อให้ได้ความกระจ่างในประเด็นนั้นนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ปฐมเหตุของการที่ถามไอ้ร้อยสี่สิบวรรคหนึ่งเนี่ยได้อย่างไรทำไมต้องมาถามมันมีไส้อะไรเป็นสะสมกลในหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นงั้นกฤษฎีกาถึงต้องไปเสาะแสวงหาตรงนี้มาแล้วมาเขียนไว้ในอันหนึ่งนะครับคำว่าอันหนึ่งเนี่ยไม่ได้เอามาจากไหนเอามาจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงๆจากปฐมเหตุของการถามคำถามสองคำถามของ สำนักปลัดนั่นก็คือแค่นั้นเองนะครับสำนักเลขานายกนั่นคือคืออันอันเดียวที่ที่ที่เอามาเขียนเพิ่มแล้วก็เห็นลึกไปเลยว่าการออกคำสั่งที่ติดกันในวันเดียวกันถ้าย้อนกลับไปในเรื่องการออกคำสั่งที่ให้ออกเนี่ยมันเกิดพิรุธคือคือมันออกในวันที่สิบแปดมันยังไม่มีการสอบสวนคณะกรรมการสอบสวนยังไม่เริ่มสอบและที่บอกว่าสอบแล้วจะชักช้าหรือผลคดีทางคดีเนี่ยจะชักช้าที่เป็นอ้างในข้อแปดเนี่ยมันไม่ถูกอีกเพราะว่าผลคดีมันจะชักช้าได้ไงพอพอออกหมายจับตุงปั๊บส่งปปชเลยจบละนี่คือผลคดีชักช้าที่ไหนการสอบสวนก็ยังไม่ได้เริ่มสอบและจะรู้ได้ไงว่าการสอบสวนจะ
สำนักเลขานายก มันผิดหรือไม่ผิด
จะผิดไม่ผิดมันต้องต้องรอแล้วที่ผมกลับมานะคือมาตราหกสิบของพรบฉบับใหม่เนี่ยเขามุ่งเน้นเรื่องคุณธรรมแล้วก็มันมีหนึ่งข้อที่เกี่ยวเรื่องการการใช้อคติของผู้ผู้บริหารนี่คือเขาต้องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวรรคสี่ที่เพิ่มเติมมาเนี่ยที่จริงแล้วมันอยู่ในมันอยู่ในวรรคสองของมาตราแปดสิบเจ็ดเดิมซึ่งตรงนี้สำนักงานมาตรฐานคดีเนี่ยเป็นคนมาตอบเอง
ครับ
นะผมผมไม่สามารถนำคำนี้แต่เป็นเรื่องของการให้สิทธิของผู้ถูกสอบสวนมากขึ้นที่จะได้ดำรงอยู่ในความยุติธรรมงั้นในเรื่องคุณธรรมตรงนี้มันจึงเกิดวรรคสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบวรรคสี่เนี่ยขึ้นมาเพื่อคุ้มครองอยู่ในมาตรานี้
อย่างนี้ประเด็นประเด็นแรก
นะครับ
ผู้การสุพิสารคิดว่ากฤษฎีกาไม่ได้ทำเกินหน้าที่
ไม่ได้ทำเกินหน้าที่
เพราะมันเป็นคำตอบที่ได้จากความพยายามแสวงหา
ใช่
คำตอบตามเรื่องต้องนำความกราบบังคมทูลไหม
เรื่องเนื้อเรื่องใช่ใช่
แล้วมันมาเจอเรื่องไอ้ร้อยยี่สิบวรรคสี่ต้องเป็นไปตามคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวน
ใช่ครับ ใช่
แล้วคำตอบของกฤษฎีกา มันจะทำให้เราเห็นแนวโน้มการวินิจฉัยของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมไหม
ใช่ครับมันก็เป็นอย่างนั้นคือคือคือพูดง่ายๆว่าพิทักษ์คุณธรรมมีเจ็ดคนเอาพูดง่ายสี่ในเจ็ดเนี่ยถ้าลงว่า ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยชอบ
คำสั่งไม่ชอบ
คำสั่งไม่ชอบจบเลย นะจบเลยนะจบทันทีเลยนะ
คืนตำแหน่งให้บิ๊กโจ๊ก
คืนทันทีต้องออกคำสั่งใหม่นะคืนทันทีให้กลับมารับราชการแต่นี้กระบวนการสอบสวนทางวินัยก็ว่าไปไอ้ชุดสอบสวนทางวินัยก็สอบไปจนหนึ่งเดือนแล้วก็ทำความเห็นให้ผบคนเดิมนี่แหละบอกว่าเนี่ยมีความเห็นแล้วตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบวรรคหนึ่งไอ้วรรคสี่เนี่ยก็เห็นควรว่าเนี่ยมีความผิดจริงๆควรจะให้ออกปลดออกไปก็เอาอันนี้ไปออกคำสั่งใหม่นะครับแล้วเสนอนายกอันนี้ก็คือชอบนี่คือชอบด้วยสมบูรณ์ด้วยวิธีการนั่นคือถูกเลยนะครับหรือถ้าเกิดแพ้แพ้หมายความว่าแพ้ในคปคคปคยกหมดเลยบิ๊กโจ๊กเก้าสิบวันครับไปนู่นศาลปกครองนะถ้าศาลปกครองเนี่ยมีแนวโน้มมีแนวโน้มที่จะเห็นเหมือนกฤษฎีกา
กฤษฎีกาถ้าผู้การเป็นบิ๊กโจ๊กผู้การจะเอาคำตอบของกฤษฎีกาแนบไปที่คำร้องต่อศาลปกครองสูงสุดไหม
ถ้าผมเป็นบิ๊กโจ๊กตอนนี้เหรอผมยื่นคำร้องขอเข้าไปชี้แจงในคปค
เอาคณะกรรมการก่อนเลย
ใช่เพื่อนำหลักฐาน
เพิ่ม
เพิ่มหลักฐานแซ่สนกลในของการวางมาตราในพรบฉบับนี้ด้วยออกคำสั่งหนึ่งเจ็ดแปดออกมาได้ยังไงแล้วมันมันไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่ามันมีการสอบสวนแล้วเพราะว่าคณะกรรมการสอบสวนวินัยเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยยังไม่ได้ประชุมเลยยังไม่ทำอะไรเลยแล้วเพิ่งออกคำสั่งนี้ถึงแม้จะพี่แต้มบอกว่ามีออกไปแล้วร้อยกว่าคนไอ้นั่นมันไม่มีคนร้อง
ครับ
ไม่ใช่พี่
เออ
อ่า
ถ้ามีคนร้องมีคนร้องมีคนใช้แล้ว
ไม่แน่เหมือนกัน
พี่
แล้วที่โทษคือกตลเนี่ยไม่ประชุมเพื่อออกกฎกตลมารองรับทั้งๆที่มันเป็นกฎหมายใหม่มันเป็นกฎหมายใหม่นะผมยืนยันนะแม้กระทั่งกฤษฎีกาก็ยืนยันว่าเป็นกฎหมายใหม่ในมาตราหกสิบเนี่ยชัดเจนเลยเพื่อออกมาคุ้มครองข้าราชการตำรวจนะครับอย่าบอกมองว่าข้าราชการตำรวจจะเลวร้ายไปหมดนะไม่ได้ต้องให้สิทธิ์เขาทุกคนทุกคน
ผู้การแต้มว่าไงเมื่อกี้
ไม่คืออย่างนี้
ที่จะเสริม
ตอนที่เขาให้บิ๊กโจ๊กออกเนี่ยเขาอำนาจผบตรว่า หนึ่ง บิ๊กโจ๊กกระทำความผิดร้ายแรง
ครับ
แล้วไปดูคำร้ายแรงสิ ว่าคำว่าร้ายแรงในกฎกตรเนี่ยมีอะไรบ้าง คุณเจนทันที อันที่สอง การที่บอกว่าต้องไม่ฟังยังไม่ถึงมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย เขาเพียงแต่ว่ามี พยานหลักฐาน หรือ เชื่อในการสอบสวนว่ากระทำความผิดจริง มีอย่างเงี้ยออกหมายจับ มาทำผิดเกี่ยวกับอาญาถูกแจ้งข้อกล่าวหา ไอ้เนี้ยอย่างเงี้ยถือว่า ได้กระทำความผิด ได้กระทำความผิดที่เขียนตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เขาใช้ช่องนี้
ร้ายแรง
ใช่
ไม่ต้องรอคณะกรรมการสอบสวน
ไม่ต้อง
เออ
เขาเอาความเห็นจาก ที่ได้หลักฐานมา